ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงประชุมเตรียมความพร้อมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 เพื่อให้ประชาชนสัญจรอย่างปลอดภัยและลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลดน้อยลงนายเอกยางอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนอำเภอเบตงและการเตรียมความพร้อมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประชาชนเดินทางสัญจรได้อย่างปลอดภัยและสามารถลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลดน้อยลงโดยได้มีส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณ ห้องประชุมไกรลาศที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยางอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตงกล่าวว่าช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนใช้รถใช้ถนนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดทำให้มีปริมาณรถจำนวนมากและมักเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจำนวนมากตามไปด้วยสำหรับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในชื่อการรณรงค์ที่ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ห่างไกลอุบัติเหตุสำหรับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 แบ่งเป็น 3 ช่วงช่วงระยะก่อนการควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ 22-28 ธันวาคม 2565 ช่วงควบคุมเข้มข้นหรือช่วง 7 วันอันตรายระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 และช่วงที่ 3 คือช่วงหลังควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 มกราคม 2566 ซึ่งคณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในพื้นที่อำเภอเบตง การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน การรณรงค์สร้างจิตสำนึกและตระหนักด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน และการเปิดศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนอำเภอเบตง ในวันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2565 ณ จุดตรวจป้อมสอรกม.2 ซึ่งจะเป็นจุดตรวจและให้บริการประชาชนระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2566 และจุดที่ตั้งเพื่อบังคับใช้กฎหมายจำนวน 3 จุดดังนี้ จุดตรวจป้อมสอรกม.2 ตำบลเบตง จุดตรวจร่วม 3 แยกบ้านนาคอย หมู่ที่ 1 ตำบลยะรม และจุดตรวจหน้าสภ.ไอโยเวง ตำบลไอโยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา รวมทั้งมีด่านชุมชนตามตำบลในพื้นที่ โดยได้มีมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการรณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเคร่งครัด เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนน 5 ด้านประกอบด้วย ด้านการบริหารจัดการ ตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ด้านลดปัจจัยเสี่ยง ด้านถนนและสภาพแวดล้อม สำรวจตรวจสอบ ลักษณะกายภาพของถนน จุดเสี่ยงอันตราย พร้อมปรับปรุงแก้ไขให้มีความปลอดภัย ด้านลดปัจจัยเสี่ยง ด้านยานพาหนะ กำกับควบคุมดูแลรถโดยสารสาธารณะ รถโดยสารไม่ประจำทาง รวมทั้งพนักงานขับรถโดยสารและการตรวจสอบสภาพรถตามที่กฎหมายกำหนด ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยเช่น บังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเข้มงวด จริงจัง และต่อเนื่อง และการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์อย่างเข้มข้น ภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ การเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาล แพทย์พยาบาลและหน่วยบริการแพทย์ฉุกเฉิน สำหรับข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ในภาพรวมเฉลี่ย 3 ปี ระหว่างปี 2563 ถึง 2565 ระหว่างปี 2563 ถึง 2565 มีดังนี้ ปี 2563 อุบัติเหตุ 35 ครั้ง บาดเจ็บ 3 ครั้ง ไม่มีผู้เสียชีวิต ปี 2564 อุบัติเหตุ 31 ครั้ง บาดเจ็บ 6 ครั้ง ไม่มีผู้เสียชีวิต และปี 2565 อุบัติเหตุ 29 ครั้ง บาดเจ็บ 2 ครั้ง ไม่มีผู้เสียชีวิต โดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่มาจากเมาสุราแล้วขับขี่ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้